โอ้โห
สวัสดีเจ้า
อันอย่างอะแม่ได้ลูกตีไหนมา
แม่ไว้ร้านขายผัก
อืม
ไปป้าใส่หน่วยหน่วยหน่วยมอโม
โอ้โห
หรือลูกพีช
โอ้ โหมันแกน ลูกใหญ่มากนะคะทุกคน
เออ
ใหญ่มากอะ
แล้วมันมีสองพันด้วยนะเนี่ย
อ๋อสีเหลืองกะ
สีเหลือง
อันนี้สีเหลือง
สีเหลืองพันธุ์สีเหลือง
อืม
อันนี้ลูกเท่าไหร่ตกหูจักหูก่อน
เฮ้ยซีโร่เยนเหรอ
สองแฮก เออลูกละสองแฮกสองร้อยเยนเอง
เฮ้
สองร้อยเยนก็เท่ากับ
ยอย่ามาถูก
ร้อยเยนสามสิบ
สอง สองสามหกหกสิบบาทเนาะถ้าเลสามสิบนะ
อืม อืม
ถ้าเลสามสิบนะคะก็ลูกละ แม่ลองกลับมาพอหรอ ลูกละสองร้อยเยน
นี่
ก็ประมาณหกสิบบาทไทย ถ้าเลสามสิบแต่มันลูกใหญ่มากอะทุกคน
ใหญ่มาก ว้าว
เดี๋ยวแม่จะปองให้กินได้หรอ
ใช่ปอกได้
โอเค
เดี๋ยวแม่ปอกให้ดู
โอเคแล้วนี่คนละพันเหรอ
นี่ อันนี้คนละพันแต่ว่าอันนี้อันนี้ก็แค่สี่แฮกเองสี่ร้อยเยน
มดกันนี่นะ
ใช่
เฮ้ยมาถูก
คือถูกอ่ะ คือมีสวนเขาเขาเปิ่นมีสวนอยู่ใกล้บ้านแล้วที่นี่
อ๋อ
เขาเปิ่นเอามาวางขายในร้านพักคือแบบได้แบบบวกภาษีไงมันถึงได้ถูกแต่ถ้าบวกภาษีตามซูเปอร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะแบบแพงขึ้นหน่อยอะ
อ๋อ อ๋อ
แพงไปอีก
ร้านพักตีวานี่คือตีไหนใกล้บ้านเหรอ
ร้านชุมชนร้านชุมชนก็จะมีทัวร์เนาะมีทัวร์มีลูกกระเจี๊ยบขายมีผักต่างๆขาย
อ๋อ
ถูกมาก ถุงละแฮก
อ๋อ
อย่างสมมติอันเนี้ยเนี่ยนี่นี่นี่ก็สอง
ข้าวโพด
ฟักละฟักละสองเออฟักละสาห้าบาทอ๋อตอนนี้เลยสาห้าเนาะ
อ๋อร้อยเยนเหรอ
ฟักละสาห้าบาทสองฟักนี่ห้าสิบบาทเนี่ย
อ๋อ
คือมันถูก นี่ปอกถึงถึงสองพันนี่เลยเนาะ
อืมลาอยากจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะปอกแกนนี่เนาะ
อืม
แม่ต้องล่างกายมันออกก่อน
ไกด์ไกด์ในที่นี้
ขนขนมัน
<laughs> พีชอะมันจะมีขนค่ะทุกคน
มีขนเล็กๆขนเล็กๆถ้าคนไม่นั่นมันจะแพ้แม่แพ้มาก
ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวซีหยิบมาให้ดู
นี่
ไหนแม่ลองส่องใกล้
นี่ขนมันเห็นไหมตรงนี้
ๆ เห็นไหมคะที่มันเป็น ส
อืมเนี่ยี
ขาวๆ
มนมน มนมน
อืม สีขาวๆตรงเนี้ยคือขนมันไกด์ตีแมว่า
มัน
ถ้าถ้าสมมุติว่าเราซื้อพีชมา
คัน เนี่ยตรงนี้
แล้วก็ เอาไปใส่ในตู้เย็นเลยอ่ะ ขนตรงเนี้ยมันจะแข็ง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ เห็นไหมที่ติดมือ แล้วพอขนมันแข็งขนตรงนี้มันแข็งอ่ะ เวลาเราเปิดตู้เย็นออกมาอีกทีนึงอ่ะ
ฟุ้ง
มันจะฟุ้ง เต็มตู้เย็นเลย แล้วมันจะทำให้เราระคายเคืองจมูกได้สำหรับคนที่แพ้ แต่ส่วนใหญ่ก็คือทุกคนแพ้นะคะ เป็นผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันดับแรกเลยก็คือเป็นทริคของบ้านเราเนาะ
อืม
ถ้าเราซื้อมาเขาก็จะขจายล้าง จะรีบล้างก่อนนะคะ
พ่อแม่เป็นคนขี้แพ้
อืม เนี่ยล้างล้างแค่นี้เองล้างน้ำเปล่าเหรอคะแล้วเนี่ยมันก็หายละ มันเป็นขนที่ออกออกง่าย
คน คนที่ขี้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองอีโด
อันไกอี
<laughs> หน่อย ผ่าแล้วนะ
อืม ว้าว
ชัว พันนี้ก็จะเป็นแบบอี
โอ้
อันนี้มันจะนิ่มน้อยเนาะ
ย อืม
จะนิ่มนะ
อืมอืม
แม่ก็จะผ่าแบบอี นี่คือโมโม่คือลูกพรีช
เออ
เออลูกพรีชอีโด ลูกพีช พออีชอพีช พีช ลูกพีช
คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโมโม่นะคะ ภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าพีชเนี่ยบ้านเราก็คงจะพีชแหละเนาะ
ใช่ พีช คือใหญ่มาก อาการเหมือนกินมะม่วงอะ ม่วงสุกเนาะ แต่ว่ามันจะหอมหวานคนละแบบ
อืม
นี่ นะคะนี่
มันสุกมากเลยเนาะ
สุกอันนี้จะสุก เดี๋ยวรอรอพันสีเหลืองเนาะ
อืม
นี่ เชื่อ สวย ต้องรีบกิน เพราะว่าถ้าหมดหน้านี่ไปแล้วหมดฤดูมันกับมันมันหมดไวไงโมโมเนี่ย แค่แป๊บเดียวมันก็จะหมดฤดูของมันละก็จะมีจะมีแอปเปิลต่อเอ้ยจะมีบูโดะคือองุ่น จะมีหน้าองุ่นต่อ ที่จริงอะเขาว่าเอาไปแจ่น้ำห้อนเปลือกมันนะ
อืม
แล้วก็
แล้ว
มันจะทำลืบออกง่ายเลยเปลือกมันอะ
อ๋อ
คือดึงเปลือกออกง่ายๆเลยรุดหล่อนออกเลย โอ๊ยมา
อืม
เปลือกบ้า นี่
อืม
นี่ฉ่ำไหมคะ
สุดยอดเลย
อ่าลองลองลูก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 เหลืองแล้วเนาะ
โอเค
นี่ลองลูกสีเหลือง คนที่เป็นบ่แพ้เป็นก็บ่เป็นหยังไงกะ แต่ขนมันกาย มันระคายเคืองกับผิวหนัง นี่นะคะ เวลาผ่าลูกพีชก็จะเป็นอีก ชั่ว
โอ้
อ๋อแต่นี่เม็ดในมันหล่อนเนาะ
เออ
เม็ดในมัน
มันคนละพันธุ์เนาะ
มันผ่าเออ
อุ้ยแต่มันสีสวยมากเลยอะ
ชั่ว
โอ้ย
<laughs> นี่คือเม็ดในมันแตก อืม มันคงห้อนแล้วแล้วที่นี่เม็ดในมันก็เลย แตกออกจากกัน
อืม
นี่ นี่นะคะ
อืม
ลูกพีช น่ากินมาก อร่อยมากด้วย
อืม
สวยเนาะ
อืม สีสวย
อันนี้ยังแข็งอยู่เลย
เออ
เออ คือมันสดมาก เขาไปเด็ดออกจากต้นมาใหม่ๆแล้วเขาก็วางขายเลย นี่ นะคะ
พีชเหมือนกันแต่ว่าสีต่างกันเนาะคนละพันธุ์แหละ
สีเหลือง คนละพัน
แต่ญี่ปุ่นมันมีพีชหลายพันธุ์มากเลยเนาะ กินทั้งเปลือกก็ได้ก็มีแม่เนาะ
ใช่ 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 นี่ ใครว่าน่ากินลองขอเสียงหน่อย คนละหนึ่งคอมเมนต์ พี่ค่ะ
เหมือนไล่
นี่ ฮัดทำคลิปใหม่จ่วยกดไลค์กดแชร์จิมนะเจ้า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเจ้า แน่ เจอไหมกะ นี่ สองลูกเต็มจานเลยทีเนี้ย
อืม
อืม
หอม เปรี้ยวเปรี้ยวผสมหวานมันไม่ได้หวานแบบ หวานจ๋าขนาดนั้น เนาะ
อืม
สำหรับพันธุ์อันนี้ แม่ว่าได้
อืม มันออกหวานเนาะ
อืม
เอาลองลองนี่ค่ะลอง ลองตัวนี้ อืม อันนี้น้ำเยอะ นี่หวานกว่า
อืมอันนี้หวานเลยอืม
อืม มันหวานกว่า
อืม
แต่มันจะนิ่มหน่อย
หวานมาก
อืม
สดชื่น
อืม อืม อันนี้จะออกแบบ บ่ค่อยบ่ค่อยป้อหวาน นี่จะออกหวาน แม่ซื้อมาสองพัน มันน่าซื้ออ่ะ อยากให้คนทางบ้านได้กินเนาะ
อืม
สำหรับ ลูกพีชก็มันจะออกเดือนเนี่ย เดือนแปด เดือนแปดทั้งเดือนเลยสิงหาเนี่ย